สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับส้ม V88 สาขาราชบัวหลวงเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะส้มจะอยู่กันในโซนของกระบะโตโยต้านะคะ วันนี้ขออนุญาตจัดโปรนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูรถกันทางออนไลน์นะคะ ตอนนี้เปิดจองอยู่ที่ 888 บาทเท่านั้นนะฟังให้ดีนะคะพี่ขา 888 บาทสามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรถยนต์ได้แล้วนะคะ ใครอยากได้รถไว้ใช้งานรีบโทรหาส้มได้เลยที่เบอร์ 0851834250 นะคะ ใครที่อยากดูรถของจริงนะคะ แวะเวียนมาได้เลย ส้มอยู่เต็นท์ V88 สาขาราชบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ถนน 340 กม.ที่ 35 นะคะ ใครไปไม่ถูกมาไม่ถูกเนี่ยโทรมาหาส้มได้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มจะแจ้งบอกทางให้อีกทีหนึ่งหรือว่าจะส่งเป็น location ไปให้ก็ได้นะคะอ่ะกลับมาค่ะ กลับมาอยู่ที่กระบะนะคะของแบรนด์โตโยต้านะคะ ตอนนี้ส้มขออนุญาตรับจองออนไลน์อยู่ที่ 888 บาททุกคันทุกประเภทเลยนะคะของ Toyota นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระบะแคปหรือว่ากระบะตอนเดียวนะคะ ตู้ทึบนะคะ นะ วันนี้นะคะเริ่มตั้งแต่ Toyota Vigo Champ เลยนะคะ แล้วก็ Toyota Revo นะคะนะ นี่ อ่ะ มานะคะในส่วนของเอกสารใครที่กังวลอยู่ว่าฉันไม่มีสลิปเงินเดือนตัวนี้ออกได้ไหม ออกได้นะคะที่ V88 สามารถออกรถให้คุณลูกค้าที่มีอาชีพ รับเป็นเงินสดสามารถออกรถไว้ใช้งานได้เป็นของตัวเองได้นะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าฉันไม่มีสลิปฉันจะออกได้ไหมนะคะ เพียงโทรเข้ามาหาเซลล์ได้เลยนะที่เบอร์ 0851834250 นะส้มช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะขอเพียงแค่พี่ๆอยากได้รถไว้ใช้งานจริง ๆนะคะอ่ะวันนี้นะคะเริ่มดาวอยู่ที่ 19,000 บาทเลยนะคะ เลือกได้เลยรถเรามีหลายราคานะคะ เริ่มผ่อนตั้งแต่ 3-4 พันนะคะ จนถึง 8,000 กว่าบาทนะคะนะ ใครอยากได้รุ่นไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตอัดให้รวมๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีรถหลายคันหลายแบบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวหรือว่ากระบะติดตู้นะคะ นี่ ใครอยากได้คันไหนเพิ่มเติมนะคะ แอดมาได้เลยนะคะที่ SOMSA 1144 นะคะ ขอเป็น ID Line นะคะแล้วจะได้ส่งรูปแล้วก็รายละเอียดไปให้นะคะ วันนี้เอามายั่วแบบรวมๆวันนี้เอามายั่วกันแบบรวมๆนะคะ แพนไปให้ดูเรามีกระบะให้เลือกมากกว่า 200 คัน เพราะว่าเรามีถึง 3 สาขานะคะนะ เอาตอนนี้อยู่ในโซนของ Toyota แต่ว่าฝั่งด้านนู้นเป็น Isuzu นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครที่ติดตามช่อง YouTube ส้มอยู่ ส้มจะพาไปดูในส่วนของกระบะ Isuzu ต่อนะคะอ่ะวันนี้ เราอยู่ในโซนของ Toyota เนี่ยก็จะบอกว่าตอนนี้ Toyota เขาจัดโปรลดราคาอยู่นะคะ เอางี้ดีกว่าใครที่รับชมมาจากคลิป YouTube ของส้มวันนี้นะคะ ขออนุญาตรถทุกคัน 20,000 บาท ขออนุญาตลดราคาให้พิเศษ 2 คัน 20,000 บาททุกคันเลยนะคะ นอกจากจัดโปรจองออนไลน์ 888 บาทแล้ว วันนี้ขออนุญาตลดราคาให้ลงทุกคันเลย 20,000 บาท พี่จ๋าใครอยากได้รถไว้ใช้งานรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ โปรดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะนะ ย้ำอีกทีนึงนะคะ ใครที่ เป็นแฟนเพจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูส้มใหม่เนี่ย ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ส้มจะได้มีกำลังใจทำ YouTube แล้วก็ทำคลิปออกมารีวิวให้คุณลูกค้าไกลๆ ได้รับชมรับดูกันโดยที่ยังไม่ต้องเดินทางมานะคะ ในส่วนของลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถที่เราได้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ส้มลาไปก่อนนะคะ ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0851834250 นะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ